สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการวิพากย์หุ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมยศพลแสงนินเป็นผู้ดำเนินรายการนะฮะวันนี้อยากจะมาแนะนำหุ้นพื้นฐานดีปันผลสูงในกลุ่มแบงก์ก็คือหุ้นกรุงไทยแบงก์นั่นเองนะครับ มาดูทางด้าน valuation กันก่อนเลย เค ที บี เนี่ยราคายังถือว่าถูกมากนะครับเทรด พี อี เพียง เจ็ดจุดเก้า เท่าเท่านั้น ขณะที่ทั้งกลุ่มแบงก์เนี่ย พี อี เทรดอยู่ที่ สิบจุดห้า เท่านะฮะส่วน price to book ของ เค ที บี อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เท่า ซึ่งก็ถือว่าถูกกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มแบงก์ซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เท่านะครับ ทีนี้มาดูทางด้านปัจจัยบวกก็มีอยู่หลายด้าน อย่างแรกก็คือการลงทุนของภาครัฐ และจำนวนคู่ค้าของภาครัฐที่มีมากขึ้นเนี่ยก็จะช่วยหนุน หุ้นกลุ่มแบงก์นะฮะให้ไปต่อได้ สอง ก็คือปีนี้ เค ที บี จะมีการเน้นปรับปรุงประสิทธิภาพในการดำเนินงานนะครับทำให้ผลการประกอบการเนี่ยดีขึ้น โดยเฉพาะทางด้าน Fee Income และ Loan Growth นะครับก็น่าจะเติบโตได้ดี และปัจจัยบวกสุดท้ายก็คือปัญหาเรื่องคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยจะคลี่คลายลงเพราะว่าเศรษฐกิจไทยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ รัฐก็มีการเข้ามาช่วยหนุนสภาพคล่องของกลุ่ม เอส เอ็ม อี ด้วยทำให้ปัญหา เอ็น พี แอล ปัจจุบันของกลุ่มธนาคารเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงในปีนี้นะครับสรุปก็คือ เค ที บี เป็นหุ้น top pick ของเราในกลุ่มแบงก์ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ราคาปัจจุบันเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด บาท ก็ถือว่า upside ค่อนข้างจะสูงนะครับคือประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์บวกกับปันผลอีกเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดีที่น่าเก็บสะสมเป็น top pick ของเราในกลุ่มแบงก์นะครับ แล้ววันนี้ผมยศพลแสงนินก็ต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกับรายการวิพากย์หุ้นได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะครับสวัสดีครับ
UOBKayHian, your trusted broking partner.